สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอมะม่วงโชคอนันต์นะคะ ซื้อกับม้วนมวนหวานหวานพี่น้องเอ้ยเนี่ย แต่ว่าตอนมันสุกนี่ส้มส้ม พอสุกแล้วหวานคักหวานแหน่กินกับข้าวนี่เอ้ย สิเอาเม็ดเอาเมล็ดมันเมื่อปลูกอยู่บ้านอยู่นี่45 บาทได้เบิดนี่45 บาท โลหนึ่ง30เพิ่นขาย เป็นมะม่วงที่ถูกและอร่อย แซ่บ โชคอนันต์ ซื้อม่วนม่วน ซื้อม่วนคัก
มาหาหน่อยหมอยกลแล้ว มาหาหน่อยคิดถึงแล้ว มาหาหน่อยคิดถึงแล้ว มาหาหน่อยคิดถึงแล้ว